วัดเก่าที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆราวกับเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครยอมเข้าใกล้มันอยู่ห่างไกล จากตัวเมือง และสภาพภายในวัดนั้นดูเหมือนจะถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลาความเงียบสงบในวัดนั้นแปลกประหลาดแม้จะมีสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ค่อนข้างเก่าแก่แต่ก็ไม่เห็นร่องรอยของผู้คนเดินผ่านมานานหลายปี ทศพระสงฆ์หนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีถูกส่งมาที่นี่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ประจำที่วัดนี้เขาได้รับคำสั่งจากเจ้าอาวาส ให้มาทำหน้าที่รักษาความสงบ และปฏิบัติงานแทนพระสังฆที่เคยดูแลวัดแห่งนี้แต่กลับไม่มีใครสามารถอยู่ที่นี่ได้นานนักทุกคนที่ถูกส่งมาต่างกลับไปในเวลาไม่นานหรือบางคนหายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ ทศรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินชื่อของวัดนี้วัดเก่าที่ถูกตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลจากโลกภายนอกขณะที่ทศเดินทางมาถึงเขาเห็นเพียงบ้านเรือนรอบๆที่ดูเหมือนจะร้างมีแต่คนแก่และเด็กๆที่ไม่ค่อยพูดถึงวัดนี้แม้ในช่วงที่พระสงฆ์เดินผ่านเขายังรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดในอากาศ เมื่อถึงเวลาพระทศก้าวเข้าไปในวัดเขารู้สึกถึงอากาศเย็นที่ลอยมาจากห้องสมุดเก่า ซึ่งตั้งอยู่ในมุมลึกของวัดทศรู้สึกถึงความสงบจนเหมือนถูกกดดันบรรยากาศที่มีความเงียบสงัดแบบนี้มันไม่เหมือนกับวัดทั่วไปเขาคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะในการปรับตัว แต่แล้วในช่วงค่ำคืนแรกที่เขาอยู่ที่นี่ทศกลับได้ยินเสียงกระดิ่งที่ดังขึ้นอย่างชัดเจนมาจากห้องสมุดแห่งนั้นเสียงที่คุ้นหูแต่แปลกประหลาดเหลือเกินเพราะห้องสมุดนี้ไม่มีใครเข้าไปใช้มานานหลายสิบปีแล้วทศจึงรู้สึกผิดปกติในใจเขาพยายามหลับตาลงและหวังว่าเสียงนั้นจะหายไปแต่กลับพบว่าเสียงกระดิ่งยังคงดังมาอย่างต่อเนื่อง พระทศไม่เคยพบเจอสิ่งแปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน ในชีวิตเขาตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นอนและเดินไปตามทางเดินมืดๆภายในวัดเสียงกระดิ่งยังคงดังก้องอยู่ในหูเขามองไปที่ห้องสมุดเก่าอีกครั้งแม้จะมีแสงจากโคมไฟสลัวๆแต่เขากลับรู้สึกได้ว่าในที่แห่งนี้มีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงกระดิ่งนั้นดังกว่าเดิมเมื่อเขาเดินเข้าใกล้ห้องสมุดทศรู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งที่กำลังรอเขาอยู่ในห้องนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจและหาคำตอบว่าเสียงนั้นมาจากไหน ทศเดินเข้าไปในห้องสมุดที่มีแสงจากโคมไฟวางอยู่ตามมุมต่างๆท่ามกลางความเงียบสงบราวกับว่าทุกสิ่งในห้องนี้ยังคงหยุดนิ่งอยู่ในอดีตภายในห้องเต็มไปด้วยชั้นหนังสือเก่าๆที่เรียงรายอยู่ตามกำแพงตรงกลางห้องมีโต๊ะไม้ใหญ่ที่ดูเหมือนจะไม่เคยมีใครใช้มานานนับสิบปี เสียงกระดิ่งดังมาจากมุมหนึ่งของห้องที่ทศไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นที่ไหนเขาหยุดยืนอยู่ตรงประตูมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังแต่สิ่งที่ทำให้ทศรู้สึกไม่สบายใจมากยิ่งขึ้นคือการที่เสียงกระดิ่งยังคงดังอยู่แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องนี้เลยก็ตาม ทศเดินเข้าไปใกล้ชั้นหนังสือหนึ่งเขาสังเกตเห็นหนังสือที่เก่าแก่และบางเล่มยังคงมีฝุ่นก่อเต็มไปหมด เขาหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาดูแต่ทันทีที่เขาหยิบมันขึ้นมาเสียงกระดิ่งกลับดังขึ้นอย่างชัดเจนราวกับมันมาจากภายในหนังสือเล่มนั้น ทศตกใจและรีบวางหนังสือกลับที่เดิมเขาเดินไปยังมุมห้องอีกครั้งเสียงกระดิ่งยังคงดังไม่หยุด และดูเหมือนว่าจะมาจากบางสิ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในห้องสมุดทศกลืนน้ำลายด้วยความรู้สึกกลัวเขาตัดสินใจเดินต่อไปยังด้านหลังห้องที่เป็นที่ตั้งของกรอบภาพเก่า ฮ่าฮ่า ที่มุมห้องทศพบกับกรอบภาพขนาดใหญ่ซึ่งมีภาพของชายสูงอายุที่ยิ้มให้เขาภาพนั้นดูเก่าแก่จนไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นภาพจากยุคไหนแต่สิ่งที่ทำให้ทศรู้สึกแปลกใจคือแววตาของชายในภาพนั้นแม้จะเป็นเพียงภาพวาดแต่ดูเหมือนว่าตาของชายสูงอายุในภาพกำลังมองมาที่เขาทศรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างเขากับชายในภาพนั้น ทันใดนั้นเสียงกระดิ่งก็หยุดลงอย่างเงียบเชียบทศยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง ที่กำลังจับตามองเขาอย่างใกล้ชิดเขาหยิบประตูห้องสมุดขึ้นมาและเริ่มเปิดมันมีเสียงเหมือนเสียงกระดิ่งที่ดังมาจากด้านหลังแต่เมื่อหันไปมองก็ไม่มีอะไร เสียงที่ดังไปทั่วห้องนั้นทำให้ทศรู้สึกสับสนแต่เมื่อเขาหันกลับไปมองภาพชายสูงอายุในกรอบเขารู้สึกว่าไม่สามารถเดินออกจากห้องนี้ได้เขาก้าวเข้าไปใกล้ภาพนั้นอีกครั้งราวกับว่ามีบางสิ่งดึงดูด ให้เขาเข้าไปใกล้มากขึ้น ในขณะที่ทศยืนอยู่หน้าภาพนั้นเสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้งแต่มันไม่ใช่แค่เสียงกระดิ่งที่มาจากห้องสมุด แต่มันมาจากชายในภาพเองชายสูงอายุในภาพยิ้มให้ทศอีกครั้งแต่ครั้งนี้รอยยิ้มของเขาดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความเศร้าและความต้องการบางอย่าง ทันใดนั้นชายในภาพพูดขึ้นด้วยเสียงที่ทศไม่คาดคิด ฉันคือผู้ก่อตั้งวัดนี้และตอนนี้วิญญาณของฉันยังคงติดอยู่ที่นี่ ทศตะลึงกับคำพูดนั้นมันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เขาไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นภายในวัดแห่งนี้ความสงสัยเริ่มก่อตัวในใจเขาตัดสินใจที่จะฟังคำพูดของชายในภาพอย่างตั้งใจ ทศยืนนิ่งอยู่หน้าภาพของชายสูงอายุคำพูดของเขายังดังก้องอยู่ในหู ฉันคือผู้ก่อตั้งวัดนี้และตอนนี้วิญญาณของฉันยังคงติดอยู่ที่นี่ เสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากในภาพแต่ก็เหมือนจะมาจากทุกมุมห้องทศไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเสียงนี้มาจากไหนแต่เขารู้สึกถึงการเชื่อมโยงระหว่างเขากับชายในภาพอย่างแปลกประหลาด ชายในภาพนั้นมีใบหน้าเคร่งขรึมแต่รอยยิ้มที่เขาแสดงออกมาเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างจากทศทศหายใจลึกๆพยายามสงบจิตใจและถามออกไปด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยท่านท่านหมายถึงอะไร ทำไมท่านถึงบอกว่าท่านยังคงอยู่ที่นี่ ชายสูงอายุในภาพยิ้มอีกครั้งแต่คราวนี้รอยยิ้มของเขาดูเศร้าหมองเขาเริ่มพูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจน หลังจากการก่อสร้างวัดแห่งนี้เสร็จสิ้นฉันได้เสียชีวิตไปทันที แต่มีบางสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ในการสร้างวัด เหมือนบางอย่างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในที่นี้วิญญาณของฉันไม่สามารถไปจากที่นี่ได้ ทศรู้สึกเหมือนว่าหัวใจของเขาถูกบีอัด เขาสัมผัสได้ถึงความทุกข์และความค้างคาในเสียงของชายสูงอายุแต่เขาก็ยังคงไม่เข้าใจว่าเหตุใดชายผู้นั้นถึงยังคงติดอยู่ในวัดนี้ทั้งที่เวลาผ่านไปนานหลายร้อยปี ชายสูงอายุในภาพพูดต่อไป ฉันขอให้เจ้าช่วยช่วยปลดปล่อยฉันจากการติดอยู่ที่นี่ฉัน ไม่สามารถออกไปได้จนกว่า จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ที่มีศรัทธาเพียงแค่ทำพิธีอธิษฐานและล้างบาปให้ฉัน ทศยืนอึ้งไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเขาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ ในชีวิตก่อนหน้านี้พระสงฆ์ที่มักจะพบเจอกับวิญญาณและเรื่องลี้ลับนั้นมีแค่ในคำเล่าขานของผู้สูงอายุในหมู่บ้าน แต่สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ตรงหน้านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหรือเรื่องแปลกประหลาดมันคือคำร้องขอจากวิญญาณของชายที่สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา ทำไมต้องเป็นฉัน ทศถามไปอย่างไม่รู้ตัว ชายสูงอายุในภาพยิ้มอย่างอ่อนโยน เพราะเจ้าเป็นพระสงฆ์ที่เข้ามาที่นี่ฉันเชื่อว่าเจ้าเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ในใจและวิญญาณของเจ้าจะสามารถทำให้สิ่งที่ค้างคาในวัดนี้ถูกล้างออกไปได้ ทศรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวงจรแห่งความลึกลับที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้เขาหันมองไปทั่วห้องสมุด ที่ยังคงเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหายใจของเขาและเสียงกระดิ่งที่หยุดไปแล้วแต่เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่ง กำลังจับตามองเขาจากทุกมุมของห้องนี้ ทศรู้ว่าเขาต้องตัดสินใจแล้วว่าจะทำตามคำขอของชายในภาพหรือไม่แต่การทำเช่นนั้นหมายความว่า เขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดเขาหันไปมองที่ภาพชายสูงอายุในกรอบไม้ และรู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างที่มีอำนาจเหนือเขาราวกับว่าเขาไม่มีทางเลือกมากนัก ในที่สุดทศตัดสินใจว่าเขาจะทำการอธิษฐานและสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของชายสูงอายุ แต่ในใจของเขาก็ยังคงเต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัวเกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากพิธีนี้ ทศตั้งจิตและเริ่มทำการสวดมนต์แต่ไม่รู้ว่าพลังบางอย่างกำลังรออยู่ในเงามืดมันอาจจะเป็นการปลดปล่อยหรืออาจจะเป็นการดึงเขาเข้าไปในเรื่องลี้ลับที่เขาไม่สามารถคาดเดาได้ ทศตั้งจิตใจสงบและเริ่มทำการสวดมนต์ตามขั้นตอนที่เขาคุ้นเคยเขายืนอยู่ตรงกลางห้องสมุด ที่เงียบสงบขณะที่ภาพชายสูงอายุยังคงยิ้มให้เขาแม้ว่าทศจะไม่สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของชายในภาพแต่เขารู้สึกเหมือนว่ามีสิ่งที่ไม่ได้มองเห็นรอบตัวเขา การสวดมนต์ของทศเริ่มต้นขึ้นอย่างมั่นคงเสียงสวดเปล่งออกมาอย่างลึกซึ้งท่ามกลางความเงียบสงัดของห้องสมุดที่เก่าแก่ทศทำทุกขั้นตอนด้วยความตั้งใจแต่ในขณะที่เขากำลังเพ่งสมาธิไปที่การสวดนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด อากาศในห้องสมุดเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็วเหมือนกับว่ามีลมเย็นพัดผ่านไปทั่วห้องเสียงกระดิ่งที่เคยเงียบก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงมันดังขึ้นเรื่อยยอๆไม่หยุดไม่ใช่แค่เสียงจากมุมใดมุมหนึ่งของห้องแต่เหมือนมาจากทุกทิศทางทำให้ทศรู้สึกเหมือนเขากำลังถูกล้อมรอบด้วยบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็น ทศตั้งใจไม่ยอมให้ความกลัวเข้ามาเขาสวดมนต์ต่อไปแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึก ถึงการเคลื่อนไหว ที่ไม่ธรรมดาในอากาศเรียกได้ว่าบางสิ่ง กำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าเสียงกระดิ่งนั้น กำลังพยายามสั่นสะเทือนร่างกายของเขาให้เคลื่อนไหวตามจังหวะของมัน จนกระทั่งเสียงกระดิ่งนั้นหยุดลงอย่างกระทันหันความเงียบที่ตามมานั้นกลับยิ่งน่ากลัวกว่าเดิมทศหยุดสวดมนต์และยืนนิ่งอยู่ในความเงียบสายตาของเขาจับจ้องไปที่ภาพของชายสูงอายุในกรอบไม้ที่ตอนนี้ดูเหมือน จะไม่เหมือนเดิม ชายในภาพไม่ยิ้มอีกแล้วรอยยิ้มที่เคยปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขาหายไปและดวงตาของชายสูงอายุในภาพกลับมองทศด้วยความเศร้าหมองทศรู้สึกได้ถึงความทรมานและความค้างคาในดวงตาคู่นั้น ท่านท่านยังคงไม่ไปจากที่นี่หรือทศถามออกไปอย่างไม่แน่ใจ ในขณะที่ทศถามคำถามนั้นเสียงกระดิ่งกลับดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันดังก้องมากขึ้นทศไม่สามารถระบุได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน เสียงนั้นเหมือนจะสั่นสะเทือนทุกสิ่งทุกอย่างในห้องสมุดและเหมือนจะเรียกเขาให้เข้าไปใกล้ภาพมากยิ่งขึ้น ทศไม่สามารถยืนอยู่ตรงนั้นได้อีกต่อไปเขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าสายตายังคงจับจ้องไปที่ภาพของชายสูงอายุในกรอบเขาก้าวเข้าไปใกล้จนแทบจะอยู่ตรงหน้าภาพนั้น และในขณะที่เขากำลังมองอยู่ก็เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวในภาพ ชายสูงอายุในภาพค่อยๆยิ้มให้เขาอีกครั้งแต่ครั้งนี้รอยยิ้มของเขามีความเศร้าเจืออยู่เต็มไปหมดดวงตาของชายในภาพเต็มไปด้วยความรู้สึกของความไม่สมบูรณ์และความค้างคา ทำไมท่านถึงยังไม่ไปทศถามเสียงสั่น ชายในภาพตอบกลับด้วยเสียงที่ทศไม่ได้ยินจากเขาแต่ทศสามารถรู้สึกได้ในใจของเขาเองสิ่งที่ฉัน ทำมันไม่สมบูรณ์พิธีที่เจ้าเพิ่งทำยังไม่สมบูรณ์ฉันยังติดอยู่ที่นี่เพราะวิญญาณของฉันยังค้างอยู่ในวัดนี้มันยังมีบางสิ่งที่ไม่ได้รับการแก้ไข ทศตกใจเมื่อได้ยินคำตอบนั้นพิธีที่เขาทำไปเมื่อสักครู่ มันยังไม่สมบูรณ์หรือ แล้วสิ่งที่ชายสูงอายุหมายถึงคืออะไร ทันใดนั้นหยดน้ำตาที่ไม่มีที่มาไหลออกจากภาพชายสูงอายุราวกับว่าภาพนั้นมีชีวิตขึ้นมาทศรู้สึกถึงความทรมานที่เกิดขึ้นในใจของชายผู้นั้น และในขณะที่เขาเริ่มเข้าใจสิ่งที่ชายสูงอายุต้องการจะบอกเขาเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้งราวกับจะบอกให้เขาทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยชายสูงอายุให้พ้นจากการติดอยู่ในวัดนี้ ทศรู้สึกถึงความเร่งด่วนในจิตใจเขารู้ว่าเขาต้องหาคำตอบและทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะปลดปล่อยวิญญาณที่ค้างอยู่ในวัดนี้ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ ทศยืนนิ่งอยู่หน้าภาพชายสูงอายุในห้องสมุดเขาสัมผัสได้ถึงความกดดัน ที่มาจากการที่ชายในภาพต้องการให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างแต่สิ่งที่ต้องทำยังคงเป็นปริศนาเขารู้สึกถึงความสำคัญของการปลดปล่อยวิญญาณของชายสูงอายุแต่กลับไม่สามารถรู้แน่ชัดได้ว่าจะต้องทำอย่างไรให้การปลดปล่อยนั้นสมบูรณ์ ทำไมถึงเป็นฉันทศพูดในใจเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ ขนาดนี้ในการทำหน้าที่พระสงฆ์เขาไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน ทศมองไปรอบๆห้องสมุดที่เคยเงียบสงบตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดเขาหันกลับไปมองชายสูงอายุในภาพที่ยังคงยิ้มให้เขารอยยิ้มที่ดูเหมือน จะเป็นสัญญาณแห่งความหวังแต่ในความจริงแล้วมันกลับเต็มไปด้วยความเศร้าและการรอคอยที่ยาวนาน ทศรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่การทำพิธีธรรมดาแต่เป็นการพยายามเชื่อมโยงกับวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในสถานที่แห่งนี้การปลดปล่อยวิญญาณนั้น ไม่ใช่แค่การทำพิธีให้เสร็จสิ้น แต่ต้องค้นหาความจริงบางอย่างที่ยังค้างคาอยู่ บางที สิ่งที่ท่านบอกอาจจะไม่ใช่แค่พิธีอธิษฐานหรือการล้างบาปธรรมดาทศคิดในใจเสียงกระดิ่งที่ดังขึ้นราวกับจะบอกเขาว่ามีบางสิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ทศรู้สึกถึงความขัดแย้งในใจระหว่างการทำหน้าที่และความสงสัยเขามีหน้าที่ช่วยวิญญาณของชายสูงอายุแต่ก็ยังมีคำถามที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้เขากลัวว่าเขาจะทำสิ่งที่ผิดพลาดและผลักดันชายสูงอายุให้ติดอยู่ในสถานที่แห่งนี้ตลอดไป ในขณะนั้นเองทศได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากมุมหนึ่งของห้องสมุดเงียบรอให้เจ้าได้ค้นพบมันเอง เสียงนั้นทำให้ทศสะดุ้งและหันไปมองหาต้นกำเนิดของเสียงนั้นทว่าเขากลับไม่พบอะไรนอกจากความเงียบที่เริ่มเข้าครอบงำทุกสิ่งเหมือนจะหยุดชะงักไปชั่วขณะทศเริ่มสงสัยว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของชายสูงอายุหรือไม่หรือเป็นสิ่งที่มาจากภายในจิตใจของเขาเอง บางทีสิ่งที่ค้างคาอยู่ในวัดนี้อาจจะไม่ใช่แค่ความไม่สมบูรณ์ในพิธีแต่เป็นความค้างคาในใจของท่าน ทศคิดเขาหลับตาลงและทำสมาธิพยายามค้นหาความรู้สึกที่แท้จริงของชายสูงอายุ เมื่อเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้งเขาเห็นแสงสว่างเล็กๆที่เริ่มส่องจากข้างในภาพชายสูงอายุในภาพยิ้มให้เขาอีกครั้งคราวนี้รอยยิ้มของท่านดูเบาและอ่อนโยนมากขึ้นเขารู้สึกได้ถึงความสงบที่เริ่มแผ่ซ่านออกมา ทศก้มลงและสวดมนต์อีกครั้งครั้งนี้เขาสวดด้วยความตั้งใจและความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นไม่ใช่แค่เพื่อปลดปล่อยวิญญาณจากการติดอยู่ในวัดแต่เพื่อทำให้การตัดสินใจของเขาเป็นการปลดปล่อยความค้างคาในใจของชายสูงอายุ กระดิ่งดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงมันไม่ทำให้ทศตกใจเหมือนครั้งก่อนเสียงนั้นกลับมาพร้อมกับความสงบ และอบอุ่นเหมือนเสียงที่ชวนให้เขารู้สึกปลอดภัย เมื่อพิธีสิ้นสุดลงทศรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศรอบตัวเขาห้องสมุด ที่เคยเงียบเหงากลับเต็มไปด้วยความสงบ และความสง่างาม ที่ไม่มีคำอธิบายเขาหันไปมองภาพชายสูงอายุอีกครั้งและพบว่าใบหน้านั้นเต็มไปด้วยความสงบสุขดวงตาของชายสูงอายุไม่เศร้าอีกต่อไป ชายสูงอายุในภาพยิ้มให้ทศเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ภาพนั้น จะค่อยๆจางหายไปจากสายตาของเขาเสียงกระดิ่งดังเบาๆดังขึ้นอีกครั้งคล้ายกับการกล่าวลา ทศยืนมองภาพนั้นที่ค่อยๆเลือนหายไปในความมืดเขารู้สึกถึงความสงบที่เข้ามาในใจของเขาเองเช่นเดียวกับวิญญาณของชายสูงอายุที่ได้หลุดพ้นจากความค้างคาและได้ไปยังที่ที่สงบสุข การตัดสินใจของทศในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทำพิธีเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการตระหนักถึงความสำคัญของการฟังและเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นการปลดปล่อยไม่ใช่แค่การกระทำภายนอกแต่เป็นการเยียวยาจิตใจ ที่มีความค้างคาอยู่ภายใน ทศออกจากห้องสมุดด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสงบเขารู้ดีว่า เขาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและวิญญาณของชายสูงอายุได้หลุดพ้นจากการติดอยู่ในวัดนี้แล้ว